ช่วยเราสำลักฟันแล้วก็พอดีเขาพาพาลูกชายคนไปหาหมอพอดีเลยก็เลยไม่ใครอยู่ ป,ปิดด<ค><ย>ูประมาณเท่ไาไหร่ค่ะ<ย>สังท,ท,ที่ที่เสียหายประมาณเท่ไาไหร่ครับมันมีเงินสดอยู่ประมาณสี่ดูแล้วก็มีข้าวสาลีอยู่เท่าไหร่ไม่จับจุดน่าจะเป็นบริเวณที่ห้องพระนะครับด้านหลังกองนะครับเมื่อเราไหม้ขึ้นมาด้านหน้า นะครับเจ้าของบ้านเนี่ยตอนที่กระดับที่ไม้เยอะเาจ้าของบ้านขายของอยู่ด้านหน้าครับเลยไม่เห็นนะครับพอเข้ามาเจออย่างก็คือไม้มเยอะแล้วไม่สามารถใช้น้ําในการดับได้ก็ได้ประสาน ดับเพลิงจ,าจาังหวัดสุพรรณนะครับมาช่วยในการที่จะดับเพลิงนะครับก็มาด้วยความรวดเร็วแต่ด้วยความที่ลมมันแรงด้วยนะครับแล้วก็ไม่สาม,มารถทำการได้ทรัพย์สินที่อยู่ข้างในก็ค่อนข้างหลาบาทอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นเงินสดทองหุ้นพันนะครับก็หลายๆเป็นจุดแสลนะครับที่ไปนะครับจุดแหลมในตลาที่ไมมใช่ไหมฮะประมาณแสนเลยตอนนั้น,น <ะ S 2> พี่ได้รับแจ้งยังไงครับพี่ก็ผมพอดีแฟนโทรผมก็วิ่งกลับมานะครับพอดีได้ยินได้เห็นฟันนะครับที่ทำงานไม่ได้ไกลมาก ก็เลยวิ่งมาดูแล้วครับเขามาช่วยดับต้นๆแต่ไม่สามารถจัดการได้ก็เลยมาสั่งขาดับเพลิงให้มาช่วยในวันนี้ครับ